อ้าว
วันนี้ก็จะมาทำ พริกดอง นะครับ สูตร คุณนายบวยหลั่นแม่ผมเอง นะฮะ เพื่อเอาไว้ใช้กินกับ พวก เนื้อตุ๋นแพะตุ๋นหมูตุ๋น หรือเนื้อย่างนะครับ เครื่องปรุงของเราเนี่ยก็จะมีพริกขี้หนูอันนี้เด็ดมาจากสวนสดๆนะครับ พร้อมก้าน อันนี้500 กรัมครึ่งกิโล นะครับ กระเทียม นะครับ100 กรัม แล้วก็ พริกไทยเม็ด นะครับเราจะใส่ประมาณ2 ช้อนชา นะครับ แล้วก็มีเม็ดผักชี นะครับอันนี้ก็จะใส่ไปประมาณ2 ช้อนชา แล้วก็มีเกลือนะครับอันนี้เราจะปิดหน้านะครับเวลาเราบดอะไรเรียบร้อยแล้ว ใส่ไปในโหลเนี่ย เราก็จะเอาเกลือปิดหน้านะครับ มีเหล้าจีน ปิดยี่ห้อไว้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ประมาณ1 ฝา นะครับ แล้วก็ น้ำส้มสายชูหมักนะครับเดี๋ยวเราจะเท ใส่ลงไปให้ท่วม นะครับ เอามาเริ่มกระบวนการ
เม็ดผักชีไม่บอก
แล้ว สมัยก่อนเวลาทำเนี่ยใช้มือบด เป็นสิ่งที่ทรมานมาก ตอนที่แม่ ให้ทำ ตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือเพียบสบาย พริกขี้หนูถ้าเราไปซื้อจากตลาดนะครับต้องล้างแล้วก็ให้ สะเด็ดน้ำก่อนนะครับแต่อันนี้เป็นพริกที่ เราปลูกเอง นะครับแบบออร์แกนิก เพราะฉะนั้น ก็เอามาผึ่ง พอดีตอนที่ไปเก็บ ฝนตกด้วย
ใส่อะไรไปเมื่อกี้อ่ะ
เม็ดผักชี อันนี้พริกไทย
ใส่ไปเท่าไหร่เม็ดผักชีนั่นน่ะ
3 ช้อนชา พริกไทย3 ช้อนชา
ใส่น้ำไปเลย น้ำส้มไปรอหน่อยดิ น้ำส้มไปรอหน่อยจะได้ มันแห้งไม่ใช่เครื่องบดแห้ง
ใช้เครื่องบดมือ
เครื่องปั่นต้องมีน้ำหล่อ
เอาละครับบดเสร็จแล้ว ทีนี้ กระบวนการต่อไปเราก็จะเท ใส่โหลนะครับที่เตรียมไว้
ส้มไปล้างโถ เก็บทุกเม็ดเลยค่ะเก็บทุกเม็ด
เสียดายของ
ของดีๆ ของดีของคุณภาพ
ทีนี้เราก็จะใส่ เหล้าลงไป2ฝา แล้วปิดท้ายด้วยการโรยด้วยเกลือ
ไม่ต้องคนก่อนเนาะ เมื่อคนทีเดียว คนก่อนนะครับคนเหล้าเข้ากัน เกลือโรยหน้า เกลือไม่ต้องคนใช่ไหมคะ
ไม่คนครับเกลือโรยหน้า
กี
แล้ว ตอนนี้ เราก็หมักเก็บไว้ อย่างน้อย1อาทิตย์
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย โชว์ใกล้ๆหน่อยก็ เข้มข้นข้น ข้นมาก
หลังจาก1อาทิตย์แล้วเราก็จะเอามาใช้ นะครับ เวลามาใช้ก็คือ ตักอันนี้ออกมาแล้วก็ผสมน้ำส้มสายชู กลั่น ธรรมดานะครับ ก็จะได้รสชาติที่เผ็ดร้อนแล้วก็อร่อยหอม เสร็จแล้วครับ
ครับ ไปลองทำกันดูนะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายยังคะ